สวัสดีครับพี่น้องผมถังเรสซิ่งคนพยัคฆ์มื้อนี้ M6240 มาปั้นนาตมอีกแล้วครับ ฝนตกเมื่อคืนนี่ครับ ท่วมอีกแล้ว ปั้นสบายสบายครับ บ่หนักรถครับถ้าน้ำมีท่วงสิคือปั้นง่ายครับมื้อนี้มาเดียวครับ L50 บ่ออกครับ L5018 จอดไว้บ้านครับมื้อนี้งาน นี่คือว่ามาเดียวเลยครับ นี่ทีมงานนี่เพิ่นเอามาคันเดียว ปกติเพิ่นสิจับคู่ครับมื้อนี้เรียกว่า ขอโซโล่เดียวเลยว่าซั่น ว่าลองเบิ่งคันเดียวมันเป็นจั่งใดครับ นี่ครับจวดจวดเลยครับ แล่นหน้าน้ำได้สบายครับ ปีนี้ ฝนมาต่อเนื่องเลยครับ น้ำเมืองพี่น้องครับอยู่สารคามอำเภอพยัคฆ์ครับ เขาว่าสารคามน้ำบ่ต้องบ่แม่นเด้อครับท่วมเลยปีนี้ นี่ครับผมก็พาเบิ่งครับมาเขาอีกแล้วครับ มาเขาปลูกว่านครับ นี่ครับเจ้าของนาเพิ่น ผมมาครับ เดี๋ยวผมสิขึ้นเอ๊ะแกะเบิ่งครับ เดี๋ยวผมสิแกะให้เบิ่งครับ โอเคครับ แล้วแกะเอาที่เบิ่งเลยครับ เป็นโอครับ โอ้เพิ่นเอาส่ำนี้ครับ มันแตกปักจาบจักหน่อยแล้วครับเพิ่นเอาเลยครับเอาส่ำนี้มาส่ำนี้ เดี๋ยวพาเบิ่งรถ ปีนี้คงได้ปิดงานนะครับไอ้เครื่องว่าติดหน้ารถคงสิบ่ได้ใช้แล้วครับ ปีนี้ ได้แล้วช่วงหัวปีครับ ที่ผมไปปั่น อยู่หมู่บ้านนี่ก็10กว่าเครื่องนะครับ ที่ว่าใส่เครื่องปั่น หน้ารถวานนะครับเดี๋ยวนี้บ่ได้ใช้แล้วครับ ก็สิมีแต่ปั่นแล้วมาวานนำทีหลังครับ มาเขาวาน ปีนี้น้ำนี่คักขนาดเลยครับพี่น้องโอ้ฝั่งพุ่นแนวเห็นเขียวๆเนี่ยคือ ใส่เครื่องวานนะครับ ติดหน้ารถ อันนี้เพิ่นเฮ็ดบ่ทันนะครับน้ำมาแล้วครับพี่น้อง นะครับตรงไหนเบิ่งคักๆครับ ถ้ามีน้ำมันก็ปั่นง่ายครับถ้าแม่นว่ามีน้ำแหน่บ่มีแหน่นี่มันดินมันเหนียวครับ ปั่นยาก
ทางบ่ได้เหยียบ หาบ้านอยู่
นี่น้ำหลายครับ แถวทางอื่นเป็นยังไงครับ เบิ่งที่ครับระดับน้ำเบิ่งน้ำท่วมซาแล้ว
แข่งไปเล่าน้ำเนี่ยเอ้ยสนุกปีเลย
นี่ครับมาแล้วครับเก็บคางครับ
เพิ่นมาแล้วเพิ่นไป
เก็บคางถนนนี้มันเป็นริมคลองครับ เก็บปั๊มแบบสบายเลยครับมีน้ำ สบายใจฉ่ำ ถ้าบ่มีน้ำเนี่ยฟรีครับ
นั่นติ หน้าเลยกันยังบ่ นั่นน่ะดินตัวนั้น สุดดินบ่ นั่นน่ะเด่น
นี่ครับ นี่ครับโรตารี่เพื่อเป็นของนอกครับเก่านอกญี่ปุ่นครับ
นี่ผมบอก ตาข้าว ตากลางแดด นี่แหละ ผมบอก 10 ปีกันแล้วว่าน่าตม
นี่ครับ นี่ครับ
ไทย
โรตารี่เพิ่นกับเบาดีดีครับ
เกิดเพิ่งเป็นได้แล้วก็ทั้งมากินยาขยะ
เกิดงามได้ปีนี้เต็มหมดในวันเอาหน้าตรงปีนี้บอกได้ว่าคนขอแต่ว่าให้มีราคา
เบิ่งระดับน้ำนะครับพี่น้อง
ว่าเดี๋ยวเมียงานนี้เมียมันหาหน้าตรงนี้คุณจะเป็น เมียมันใส่แบบตานี่ คุณจะใส่ เมียอีกคนนี่แหละอีแค่เค้กอีงามอีคนงามซ้ำ ตัวเองคุณเอง
นี่ถังเอาถังอ่ะ
ไปที่อาจารย์ เอามันเป็นสามเลย เอาแบบเทพ
นี่ครับ เปิดครับซับเกียร์ครับล่องเกียร์สองครับเบื่อดูเบิ่ง เป็นแลนข้างบนล่องเกียร์สองแล้วครับซับแล้วครับ ครับจวดเลยครับ
รถโดยสารขึ้นมาทางผีมาคือ สมวดเลย สมวดนั่น
รถผู้ใด
สมวด
นั่นแหละมั้ง อ๋อเพิ่นมาเบิ่งหน้า เบิ่งหน้ายายเตี้ย ยายเตี้ยบอกคมเนาะสิจัดการหน้าตรงเนาะ
ถ้าดู
นี่ครับเบ้ยเป็นซับสองเลยครับ มือนี้ เป็นร่องนะครับว่า ข้างบนนี่น้ำมันสีพอดีครับบ่หลาย นี่ครับแลนสองสบายเลยครับ เป็นนาเป็นร่องรถนะร่องว่า มันสี หนืดบ่ครับ บ่เดือดครับเบิ่งฟังเสียงรอบเครื่องก็รู้ครับ นะครับ ดีโชว์เลยครับเป็นราโชว์เนี่ยมื้อนี้
ไม่โชว์
มาขั้นเดียวครับ
เมื่อกี้โชว์
ขั้นหน่อยพอมา
กันใช่ที่
โชว์เลยครับมื้อนี้
กันใช่ที่ ทิ้งหมด แต่เมียเรา ว่าเขาเราก็บอกหยอก
เดี๋ยวเนี่ยเราจะไปถือซ่า กูจะตายแต่ว่ามันเอาแล้ว
ต้นน้ำนะครับเโอ้ครับสุดยอด
มันจะ
มันเป็นง่วงง่วงง่วงแล้วหมากัดตายบอก
บินไปเห็นบางว่าน ง่วงอีหอย ตอนมีไปหูอันหูหน้าไอ้
มาครับ
โตใหญ่
มารอบเบิ่ง
ตาย
ว่านไอ้เลี้ยงง่วง
ตายตายตาย
ไอ้เลี้ยงง่วงเขาบอกยังไงเลย
ตายง่วงง่วงแย่ไว้ตายเหมือนกัน
เขาเนี่ย
มันตกบาตัวนี้
เบิ่งดีบเลยครับ
ที่ก็ไม่ใช่ยกขึ้นเนาะ
เบิ่ง
ไอ้เลี้ยงหูยาวก็ซื้อมา 70,000
ไอ้เลี้ยงง่วงอยู่ ไปเนี่ยที่ผมบอกว่าทุกคนทุกคน
ขอจบคลิปไปแค่นี้เลยครับ
70,000
เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเบิ่ง L50 นะครับของเพื่อนอีกคันหนึ่งครับลุยหน้า ดินเหนียว สวัสดีครับ
ตาแข็งขาแข็ง
ไอ้เลยถาม
รถ